สวหมอเกศอาจจะเป็นสวคนแรกครับที่ได้รับใบแดงจากกกตเรื่องราวเป็นยังไงเดี๋ยววันนี้เพียวสรุปให้ฟังครับ จากกรณีที่สวหมอเกศนะครับมีการอ้างวุฒิการศึกษาด้วยใบรับรองเทียบเท่าวุฒิการศึกษาครับปริญญาโทปริญญาเอกจาก CaliforniaUnversity นะครับหลายคนตั้งคำถามครับว่ากรณีแบบนี้หมอเกศเขาจะถูกตัดสิทธิ์ในการเป็นสวหรือไม่คุณสมชัยศรีสุทธิยากรครับอดีตกกตนะครับก็ออกมาแสดงความคิดเห็นถึงเรื่องนี้ครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยใครจะสมัครเป็นสวก็สามารถสมัครได้หมดเลยนะครับเขาไม่ได้มีการกำหนดฮะว่าสวจะต้องเรียนจบวุฒิอะไรไม่ว่าจะเป็นประถมมัธยมปตรีปโทปเอกสมัครได้หมดเลยนะครับส่วนกรณีของสวหมอเกศเนี่ยจะจบจริงไม่จบจริงอันนี้ไม่ใช่ประเด็นที่จะทำให้เธอเนี่ยขาดคุณสมบัตินะครับประเด็นมันอยู่ที่เธอใส่ข้อมูลในการแนะนำตัวเองลงไปในใบสวสามซึ่งมันก็คือใบที่แจกให้กับสวท่านอื่นๆอ่านคุณสมบัติแล้วค่อยโหวตให้กับเธอนั่นเองซึ่งถ้าสวหมอเกศนะครับมีการระบุลงไปว่าเธอเนี่ยจบปโทปเอกมาจาก CaliforniaUnversity และทำให้สวท่านอื่นๆอ่านแล้วเข้าใจผิดเกิดโหวตให้กับเธออันเนี้ยมันอาจจะเข้าข่ายความผิดได้ตามพรปสวมาตรา เจ็ดสิบเจ็ด วรรคที่สี่ได้นั่นเองครับซึ่งความผิดดังกล่าวนะครับมีโทษเป็นใบแดงแล้วก็มีความผิดทางอาญาด้วยนะครับอาจจะจำคุกตั้งแต่ หนึ่งถึงสิบ ปีครับปรับตั้งแต่ สองหมื่น ถึง สองแสน บาทหรือทั้งจำทั้งปรับนะครับและที่สำคัญมีการเพิกถอนสิทธิ์ในการเลือกตั้ง ยี่สิบ ปีด้วยครับ และจริงๆแล้วนะครับทางกกตมีสิทธิ์ในการแจกใบให้กับสสและก็สวเนี่ยสามประเภทด้วยกันก็คือใบเหลืองใบส้มแล้วก็ใบแดงครับแต่ว่าในกรณีของสวหมอเกศนะครับคุณสมชัยเนี่ยเขามองว่าอาจจะเสี่ยงโดนเป็นใบแดงครับโดยคนที่จะโดนใบแดงนะครับก็คือคนที่ทุจริตหรือว่ารู้เห็นเป็นใจช่วยเหลือคนอื่นในการทำทุจริตนั่นเองครับแต่ถ้าพูดถึงใบส้มเนี่ยกกตเพิ่งแจกไปเลยนะครับให้กับนางสาวคอดิยะทรงงามผู้สมัครสวจากอ่างทองครับจากสาเหตุของการแจ้งคุณสมบัติอันเป็นเท็จ ที่ผ่านมานะครับยังไม่มีข้อมูลระบุว่ามีสวท่านไหนเคยได้รับใบแดงจากกกตนะครับแน่นอนฮะว่าถ้าเป็นสวหมอเกศได้รับใบแดงจากกกตจากเหตุการณ์ครั้งล่าสุดเนี่ยเธอจะเป็นคนแรกเลยที่ได้รับใบแดงนี้จากกกตแต่ถ้าเป็นกรณีของสสเนี่ยโอ้โหมีให้เห็นเพียบเลยครับอย่างในปี หกหกฮะกับการแจกใบแดงให้กับนางสาวมุกดาวันเรื่องศรีนินสสพรรคภูมิใจไทยนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยประเด็นที่เกิดขึ้นกกตควรจะมีส่วนในการรับผิดชอบกับเหตุการณ์นี้หรือเปล่าคุณผู้ชมมีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับสุดท้ายฝากกดหัวใจกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับทีมข่าวสปริงด้วยครับ